สวัสดีสมาชิกนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการแก้ปัญหาใบหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะ ใครที่มีปัญหาหน้าห้อยหน้าหย่อนคล้อยฟังทางนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราขึ้นทางยกระดับได้เลยนะ สำหรับสมาชิกนะคะที่ มีปัญหานะคะหน้าห้อยหน้าหย่อนคล้อยหน้าดูแก่หน้าดูโทรมนะคะก็ฟังทางนี้ได้เลยนะคะวันนี้ก็เราจะมาสอนเทคนิคการ ดูแลตัวเองง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคที่ เข้าใจง่ายนะคะ เริ่มมาจาก ทำไมนะคะหน้าเราถึงแก่ห้อยแล้วก็ดู อิดโรยดูหย่อนคล้อยนะคะ ปัญหาหลักๆส่วนใหญ่ก็คือว่าพอเราอายุเยอะขึ้นนะคะ กระดูกก็จะเริ่มทรุดตัวบางลงนะคะกล้ามเนื้อทั้งหมดก็จะเริ่ม อ่อนแอมากขึ้นนะคะก็จะเกิดเขาเรียกว่าความหย่อนคล้อยนะคะตามเวลานะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการไปผ่าตัดลดกระดูกออกอย่างเช่นการไปทุบโหนกหรือว่าตัดกระดูกกรามออกนะคะก็อาจจะทำให้เกิดผิวหนังเนี่ย หย่อนตัวลงมาได้แล้วก็กล้ามเนื้อหย่อนตัวลงมานะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยนะคะแล้วก็สำหรับ เพื่อนๆนะคะที่มีปัญหานะคะตามที่แจ้งไว้นะคะก็ แก้ปัญหาได้นะคะ เทคนิคนะคะที่ ช่วยให้ใบหน้าเนี่ยมีความเฟิร์มกระชับขึ้นก็คือ 1. การออกแบบค่ะการออกแบบแนวการดึงยกเพื่อให้ตอบโจทย์นะคะแล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดแล้วก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อค่ะแล้วก็ผิวหนังบนใบหน้าเนี่ยกลับไปสู่จุดยึดเกาะที่ถูกต้องนะคะตามหลักสรีรวิทยาที่ถูกต้องก็คือ ในร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อยึดเกาะกับกระดูกนะคะทีนี้ในเทคนิคของการร้อยไหมก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคหนึ่งค่ะที่จะช่วยสร้างจุดยึดเกาะบนใบหน้าแล้วก็สร้างแล้วก็จัดเรียงกล้ามเนื้อแล้วก็จัดเรียงโครงสร้างของใบหน้าให้กับคนไข้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อทำให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยเขาเรียกว่าฟื้นตัวคืนรูปนะคะไปสู่ จุดยึดเกาะที่ถูกต้องแล้วก็มีความเฟิร์มกระชับมากขึ้นนั่นเองนะคะทีนี้ในแนวทางของการออกแบบการดีไซน์เนี่ยก็จะขึ้นกับโครงสร้างใบหน้าของแต่ละคนแล้วก็ เขาเรียกว่าความต้องการให้ใบหน้า มีสรีระในแบบใดนะคะแล้วก็ ต้องการให้มีความ firm กระชับตึงในรูปแบบไหนนะคะก็สามารถมา ออกแบบดีไซน์ร่วมกับทีมแพทย์ของเรานะคะซึ่งทีมแพทย์ของเราเนี่ยก็จะมีความชำนาญนะคะในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ใบหน้าแล้วก็ในเรื่องของการร้อยไหม เพื่อจัดเรียงโครงสร้างของกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนังกลับสู่สภาวะเขาเรียกว่าสภาวะที่ดูเด็กขึ้น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ทีนี้เราก็จะมายกตัวอย่างนะคะในใบหน้าที่มีความห้อยเช่นจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดร่องน้ำหมากแล้วก็หน้าห้อยเยอะๆในคนไข้ส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้ในปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถ ยกกระชับแล้วก็จัดเรียงค่ะ โดยการใช้การร้อยไหมได้นะคะการร้อยไหมเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ เพิ่มการไหลเวียนเลือดมาบริเวณผิวหนังและกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มการจัดเรียง เขาเรียกว่าจัดเรียงโครงสร้างของใบหน้านะคะทำให้ใบหน้าเนี่ยมีโครงสร้างที่ดีขึ้นด้วยนะคะทำให้หน้าเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ แล้วก็ตัวเส้นไหมเนี่ยจะเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เส้นไหมที่ได้มาตรฐานแล้วก็ผ่านอย.เนี่ยก็จะมีความปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดผังผืดเมื่อทำแบบถูกวิธีนะคะ เน้นนะคะก็คือ ทำการรักษาแบบถูกวิธีแล้วก็ ลดการ ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อข้างเคียงนะคะ เมื่อได้รับการรักษาแบบถูกต้องแล้วเนี่ยใบหน้าของคนไข้ก็จะ firm ตึงแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะใครที่มีปัญหาเนี่ยใบหน้าที่ยังไม่ได้รูปต้องการการแก้ไขให้ได้รูปต้องการจัดเรียงโครงสร้างใบหน้าแก้ไขความหย่อนคล้อยเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาอทิตาคลินิกได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เรามีโปรราคาพิเศษให้กับเพื่อนๆด้วย สามารถทดลองรับบริการได้ในราคาพิเศษ 3,999 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูโปรแกรมแล้วก็มาลองรับบริการแล้วก็วันนี้เรามีแจกของแถมพิเศษนะคะจะมีมาเด้คอลลาเจนมีฉีดหน้าใสมีฉีดสลายไขมันฟรีนะคะสาขาที่เข้าไปรับบริการได้นะคะจะมีที่สยามสแควร์ค่ะ แล้วก็ที่ปิ่นเกล้านะคะที่ซีคอนศรีนครินทร์แล้วก็ที่คริสตัลปาร์ครามอินทรา สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาพบหมอนะคะก็เข้ามาพบได้ที่สาขาสยามสแควร์นะคะวันนี้เราเจอกันที่สยามสแควร์ได้เลยนะคะ วันนี้หมอก็ลาไปแล้วแล้วก็วันนี้เรามาแจกของแถมพิเศษให้แล้ว3รายการเลยสำหรับเพื่อนๆที่สะดวกวันนี้นะคะเจอกันที่คลินิกนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ